ก้อย อรัชพร ตอบกลับหักหน้าพอร์ช ศรัณย์หลังมีข่าวลือตามจีบ Lucky in Game แต่ยังไม่ Lucky in Love นะคะ confirm ค่ะสำหรับนางเอกป้ายแดงอย่างก้อยนะคะ ที่ล่าสุดก็มีข่าวถูกจับตามองว่ากำลังปลูกต้นรักอยู่หรือเปล่าล่ะค่ะ หลังจากที่พระเอกช่องมากสีนะคะ ตามหยอดตามออนกดไลค์รัวๆรูปของสาวก้อยในอินสตาแกรมค่ะ แถมยังคอมเมนต์ส่งอีโมจิยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ให้อย่างต่อเนื่องนะคะ จนทำให้ถูกจับตามองว่าเอ๊ะยังไงกันสำหรับคู่นี้ล่ะค่ะ ล่าสุดนะคะสาวก้อยที่ได้มา fitting ละครเรื่องใหม่ค่ะ บ้านสาวโสด ซึ่งผลิตโดยเช้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ในลุคชุดสีชมพูน่ารักสดใส โพสท่าแจ่มว้าวตามบทวลัยพรสาวมั่นแห่งปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ที่ตัวเองได้รับนะคะ เลยถือโอกาส confirm แบบชัดๆ ชัวร์ๆ ตามชื่อละครเลยว่าตอนนี้สถานะหัวใจโสดหนักมาก แถมยังไม่มีหนุ่มๆคนไหนเข้ามาเฉียดใกล้เลยด้วยแหละค่ะ ซึ่งสาวก้อยก็บอกนะคะว่าได้เห็นข่าวที่ออกมาแล้วค่ะ งงเลยเพราะว่าก้อยไม่เคยเจอพี่เขาเลย แล้วก็ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ไม่เคยคุยแต่ก็เห็นพี่เขามาคอมเมนต์ พี่เขาเพิ่งจะมาคอมเมนต์เมื่อประมาณช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาในอินสตาแกรมเองค่ะ พี่เขาอาจจะชื่นชมผลงานของเราเลยมากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ งานนี้เขามี direct message มาหาบ้างไหมสาวก้อยก็บอกว่าไม่มีเลยค่ะ ไม่มี direct message มาเลยค่ะ สาวก้อยบอกว่าสเปคไหมอันนี้หนูไม่รู้จักเขาเลยไม่เคยทำงานด้วยกันเลยตอบไม่ได้สเปคหรือไม่สเปคแต่ว่าข้างนอกไม่ได้ตรง แต่จะบอกว่าเราไม่ได้คบกันเพราะว่าหน้าตาอยู่แล้ว และสเปคของสาวก้อยเป็นแบบไหน สาวก้อยก็บอกนะคะว่าชอบคนอารมณ์ดี ฉลาดชอบทำงาน เพราะว่าเราชอบทำงาน เพราะเรานี่ทำงานหนักมาก เราก็เลยอยากหาคนที่เขาเข้าใจในการทำงานของเราด้วยค่ะ ก้อยบอกว่าคือก้อยรู้สึกว่าทุกคนมีข้อดีของตัวเองอยู่สุดท้ายคนเราจะคบกัน คุยกันต้องรู้จักกันก่อน แต่ขอขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วง แต่ขอขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วง แต่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยค่ะ เพราะว่าพี่เขาไม่ได้มาจีบ แต่ตอนนี้ยืนยันเลยค่ะ โสดสนิทไม่มีใครมาจีบ ไม่ได้ปลูกต้นรักอะไรกับใครทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอยากโฟกัสไปที่งานก่อน เพราะว่าเราสนุกกับงานมาก ถามว่าคิดอยากจะมีแฟนหรือเปล่า ยังไม่คิดที่จะอยากมีแฟนค่ะ เพราะอยากทำงานที่เรารักก่อน และตอนนี้นะคะ สาวก้อยก็ยืนยัน confirm แล้วค่ะว่าโสดสนิทนั่นเองแล้วค่ะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ